ค้าเจ้าเดียว
คือแล้วแต่แม่ๆแล้วแต่กลุ่ม
แล้วแต่คนชอบ
ถูกต้อง
จริงๆเอาไปขายด้วยกันก็ได้นะ ลูกค้าเพราะว่า
ปนกันก็ได้
ใช่เพราะลูกค้าบางคนชอบสีแบบแฟชั่น fade หน่อยบางคนก็ชอบเข้ม
บางคนชอบสี fade สีอ่อน เพราะสไตล์วัยรุ่นจะชอบสีเข้มๆเอ้ยสีอ่อนๆสี
ใช่
fade ยีนยีน่
ใช
ยีนสีฟ้าอ่อน
อุ้ย
นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบบางคนชอบงานเกรดที่มันแบบว่าดูผ้าใหม่หน่อยก็จะขยับชอบงานสีเข้ม
ขออนุญาตดึงก่อนเลย เนี่ย
นะคะ ลูกค้า แม่เบอร์นี้ที่เปิดสเวตเตอร์ hood นะคะสเวตเตอร์ hood ป้ายเกาหลีนะคะ ป้าย G on GEON เอ้ย GENO ใช่ไหม
ใช่แล้ว yeah G
GEON หรือ NO นั่น แหละ
G on G E O N
GEON นะคะ ลูกค้าจ๋า G on G on แม่เบอร์นี้งานเกาหลีเดี๋ยวหนูเอาปักหมุดออกก่อนนะ เบอร์นี้งานเกาหลี 80 กิโล
ค่ะ
บอกก่อนเป็นงานเกรด B
อุ้ย
รู้กันรู้กันว่าเป็นงานเกรด B
อาดิดาสค่ะนี่
นะคะเกรด B แม่ขาเปิดแล้วแม่ไปลุ้นแบรนด์ได้นะคะ สไตล์ผู้ชายลุ้นได้ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรใครอยากได้โทนติดโทนที่มันสุภาพ
ค่ะ
โทนเทาขาวดำครีมประมาณเนี้ย เบอร์นี้เล่นได้ไหนยิสุ
นี่
เอ้ามาแล้วเห็นไหมแม่
นี่จ้ะ มาแล้ว
มันเป็นเกรด B หนูตีให้เลยเป็นเกรด B นะลูกค้าสาวๆบ้านไหนเคยเล่นเกรด A พี่สาว ตัวนี้เกรด B นะคะ เพราะว่ามีลูกค้าที่มาเอาไปแล้วแบบว่าไม่สะดวกซักซ่อม
ไนกี้
คุณแม่
ค่ะ
ไม่สะดวกซักซ่อมแม่ต้องผ่านก่อน หรือแม่เป็นสายแบบ
New Balance
กูขายตัวละ400-500อะแต่สภาพงาน มันเป็นงานที่แบบ ไม่ได้ขายได้ทำราคาได้ทุกตัว ลูกค้าแต่โดยรวม ใช่ อันนี้คือเหมาะกับงานลงตลาดนะลูกค้า
ใช่
ใครมาจับราคาไปขายแพงๆ คือตัวเนี้ยไม่ได้ทำราคาได้ทุกตัวนะ แต่หนูทำให้พี่ๆ คือลงตลาดนัด แม่จะขาย 80 แม่จะขาย100ออกง่ายนะคะ แม่จะขาย 80 แม่จะขาย100ตัวเนี้ยออกง่ายยืดขาวแพนด้าหรอ ไม่เห็นนะพี่ ยัง
ยืดขาวแพนด้าเหมือน
เหมือน
อ๋อ ว่าจะเข้าไหมอะเหรอรายการจำไม่ได้เหรอ
ใช่ตู้ใหม่อ่ะ เหมือนไม่เห็นรายการ อาจจะไม่ได้เข้าไหมยืดอะเสื้อยืด เพราะว่าตู้นี้เป็นตู้หนาวค่ะพี่
ใช
ตู้นี้ที่เข้ามาเป็นตู้หนาวนะพี่นะ
่
อาจจะยังไม่ได้มีงานหน้าร้อนเข้ามาเยอะมากนะคะตุ้ยตัวนี้สวย สวยเนี่ยประมาณเนี้ยพี่สภาพอะ
งานสกรีน
นะคะสภาพอะจะอยู่ประมาณ B A หัวมีหลุด A หัวสภาพได้ทำราคาได้มีหลุดมีรวมไปนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าเนี่ยอย่างเงี้ยสไตล์วัยรุ่นอย่างเงี้ยแม่ แม่เอาไปแล้วขึ้นตัวละร้อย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 แม่เล่นได้สบายเลยนะคะ ไม่เหลืออยู่สองตัวบอส ชัดชัดอยู่ชัดอยู่นะคะ นี่สวยหนูเอามาทำอย่างเงี้ยแม่ ไม่ใช่ลูกละ4-5,000นะ
ค่ะ
ที่พี่ๆเห็นตัวเนี้ยราคา 80 กิโลแค่ 2,990 บาท
เออ
ออก
มีแบรนด์ให้ลุ้นด้วย
ใช่
นี่ไนกี้ค่ะ
แม่เน้นเอาไปลุ้นแบรนด์เนี่ยลุ้นแบรนด์สภาพอย่างเงี้ยลูกค้าสภาพประมาณเนี้ยแล้วลูกค้าขายประมาณแบบ 80 100หนึ่งทุนตกตัวเท่าไหร่ ทุนตกประมาณตัวละ 20 กว่าบาท
ใช่
และแบรนด์ออกเยอะอยู่นะลูกค้าคัดแบรนด์ขายได้เลยอ่ะ
นะคะ ใช่แล้วมันเป็นป้ายที่ติดไซส์ผู้ชาย ออกดี นะคะอาจจะมีให้ต้องเก็บขุยบ้างมีซักบ้างหนูถึงบอกว่าตัวนี้เหมาะถ้าพี่ๆเอาไปแล้วพี่ซักอยู่แล้วคลีนก่อนขายซักก่อนขายนะคะเก็บขุยเก็บตำหนิอยู่แล้วก่อนขายพี่สาวยกลูกไป80โลแค่ 2,990 บาทสวัสดีค่ะพี่ขึ้นรหัสให้เลยแล้วกันกไก่03นะคะลูกรีวิว 2,990 หนูแถมส่งฟรีให้ด้วยสเวตเตอร์เด็กขึ้นไหมวันนี้ยังไม่ได้มานะแม่นะสเวตเตอร์เด็กจะยังไม่ได้มาพี่สาวสามารถทักขอดูรีวิวได้เลย
ไนกี้ค่ะ
นะคะแม่งานเด็กบางทีหนูอาจจะแบบไม่ค่อยได้เปิดหน้าไลฟ์ให้นะแม่เพราะว่างานมันค่อนข้าง หลายชิ้นหลายตัวแม่
ใช่ แต่ว่างานมันไหลออกตลอดเลยนะ หลังบ้านนะแอดพลอย
ทักขอดูรีวิวก็ได้เพราะว่าจะถ้าดูเป็นวิดีโอรีวิวจะแม่จะได้เห็นชัดๆนะแม่นะแม่จะได้เห็นงานชัดเลยเนี่ยพูม่าลูกค้าอยากดู1212ได้เลยมีความคิดว่าอยากจะเปิดอยู่ลูกค้า
มาค่ะ อุ้ยรอ ใช่
มีความคิดว่าอยากอัปเดตนิดนึงใครที่หางานกันหนาวแบบไหนนะแม่อยากได้เบอร์ไหนแบบไหนเอาหนาเอาบางบอกได้เลย
เอาไหมเบิกเลยไหม นี่
เดี๋ยวน้องเขาแนะนำให้เดี๋ยวน้องเขาแนะนำให้นี่ซีซัมมิสติพี่สาวงานเกาหลีอ่ะพี่สาวไปลุ้นฟอนต์นะ เอาไปลุ้นงานฟอนต์เนี่ยแล้วมันจะเป็นไซส์ผู้ชายนะ feel ไซส์ผู้ชายเยอะเบอร์เนี้ยมีขุยบ้างเนี่ย
อันนี้คือราคาประหยัดลูกค้าแล้วมีแบรนด
มีขุยบ้างแต่
ใช่
์
ทำได้
รีบอกค่ะ
เยอะให้ลุ้น และไซส์ดีไซส์ออกใหญ่เยอะ
นี
ไซส์ขายผู้ชายได้
่ Reebok ครับ อันนี้อะไร เนี่ยงานฟอนต์แบบเนี้ยพี่ค่ะ นะ2990แม่หรือใครรองานเกรด A แม่ เล่นเกาหลีเกรด A ป้ายอื่นกับที่อื่นก็ได้ไม่ว่ากันแต่งานเกรด
อุ๊ยไซส์ดี
A จะอยู่ประมาณ 8-9 พันและจำนวนแค่ประมาณ100กว่าตัวแม่
จำนวนก็80โลประมาณนี้แหละแต่ราคาจะดีดเลย
ใช่ ราคาจะดีดอยู่ประมาณ 6,900 7,000 เบอร์
รีวายค่ะ
A
รีวาย
แล้วถามว่าแม่เอาไปขายจริงๆตลาดนัดบ้านแม่ แม่ขึ้นตัวละ300 400อ่ะไปยากนะถ้าไม่ใช่คนเล่นจริงๆทำราคายาก
เนี่ยอย่างเงี้ยลูกค้ารีวายอย่างเงี้ยยังใหม่นะแต่แค่เลอะอย่างเงี้ยลูกค้าไป
ไปซักเอาหน่อยแม่มันจะออกงานหัวอย่างเงี้ยรีวายแม่ไม่ทิ้งแน่นอนซักเอาแต้มจุดเลอะแล้วซักเอาได้เลยแม่ขายได้ราคาเหมือนกันขายได้ราคาเหมือนกันนะคะใครอยากได้ก้อนใหม่
ซักออก
GEON จริงๆ GEON เนี่ยไหลออกเรื่อยๆเลยนะ
ใช่ไหลออกเรื่อยๆเลย
แม่งานเกาหลีป้ายเนี้ยหนูไหลออกเรื่อยๆเลยแต่ลูกค้าอาจจะถ้า ใครแบบว่ายังไม่มีเวลาซักซ่อมอ่ะ
ใช่ค่ะ
แม่ทำจำนวนนิดนึงอาจจะเบิ้ลสักประมาณ2ลูกต่อ1บิน
Uniqlo บุขน
1 รอบเนาะเนี่ยแม่ A อย่างเงี้ยสวยเลยเห็นปะเนี่ยถ้าออก A หัวอย่างเงี้ยในกระสอบอ่ะแม่ก็ขายก่อนได้เลยอาจจะเบิ้ลสักประมาณ2รอบอันนี้เทคนิคนะคะแล้วก็แม่ก็ขายวนตลาดเลยตลาดไหนขึ้นหัวผ้าเด็กจับราคาเด็กจับผ้าเยอะแม่ลงตลาดนั้นละตลาดไหนเทงานสนุกสนานเทงานประมาณ
ไนกี้ค่ะ
50-80
เอาจริงๆอันนี้ไปซักซ่อมพวกงานแบรนด์อะไลฟ์ขายได้นะแล้วพวกแบบว่างานบีอะลูกค้าก็เทตลาด
เอาไปทำได้เลย ใช่
แชมเปี้ยน
ไปเลย
งานตัวไหนสวยหัวแม่ขึ้นราคาได้คัดขายก่อนได้นะคะลูกค้าตัวไหนงานประมาณ B อาจจะต้องรอแบบว่าหรือมีตำหนิแม่ขายลดหลั่นราคาได้เลยนะลูกค้าเป็นเทคนิคเป็นเทคนิค
ลาคอสใส่พลอย
อุ้ย Lacoste
นะคะอุ้ย Lacoste เนี่ย Lacoste แบรนด์เยอะออกเยอะนะเห็นปะ
อ่ะ แล้วก็ ตัวที่ลูกค้าชอบลุ้น
ในกระสอบเดียว
มาแล้ว ดิกกี้ค่ะ
ดิกกี
ดิกกี้จ้า
้
ดิกกี้อันนี้ออกทุกลูก 900A ของหมดแล้วค่ะพี่สาว 900A ของหมดแล้วดิกกี้มาแล้ว1หน่วย
โกเบ
ดิกกี้อีกแล้วเหรอไนกี้ไนกี้
กระโปรงยาวรวมผ้าแนะนำแพนด้าเลยลูกค้า24อะไรนะ
นี่ 24F
24F ราคาดีแล้วก็งานสวยด้วย
ใช่ อุ้ยเนี่ยแม่ใครเคยขอหนูเมื่อไลฟ์ที่แล้วอะไลฟ์ที่แล้วหนูเปิดงานบูออกสีเยอะแม่ไม่เอาแม่ไม่ชอบอยากได้แบบสีโทนเข้มเนี่ยตัวนี้เลยเห็นปะสเวตเตอร์โทนเข้มๆอยากได้โทนเทาโทนดำเยอะๆสไตล์ผู้ชายพี่สาวเอางานเกาหลีเลยเนี่ยดาร์ดอก
ยูนิโค ใช่ อาดิดาสค่ะ
อย่างเงี้ยลูกค้าขึ้น150ขึ้น101เนี่ย New Balance อย่างเงี้ยค่ะ New Balance อย่างนี้เลยลูกค้า hoodie มีทั้งซิปหน้ามีทั้งสวมหัวนะคะซิปหน้าสวมหัว อุ้ยนี่ลายสวยอย่างนี้เลย
อุ้ยอีวิสุมาอีกตัวค่ะ
อีวิสุตัวที่ 2 จ้า
อีวีสูตัวที่ 2
มาค่ะ มาค่ะ
แม่ออกอีวิสุหลุด2ตัวนะ
แบรนด์ฉ่ำมากเลย
2 ตัวนะ
ลูกค้าราคาดีมากเลยนะ80กิโลเหลือ 2990
แปลกมาก ลูกนี้ไม่มีใครเอา
แล้วลูกรีวิวลูกนี้ใครจะเอานะแบรนด์เพียบเลยลูกค้าจัดส่งฟรีนะลูกรีวิวจ่าย2990จบเลย
<laughs> แล้วเดี๋ยวพอลงไลฟ์ก็ไปแย่งกัน
ใช่
แม่ใครได้ดูไลฟ์นี่คือเอาเลยนี่ดิกกี้ตัวที่3จ้ะ
หรือมาดูย้อนหลังก็ได้
แม่ อีวิสู2ดิกกี้ตอนนี้เจอ2แล้วเนาะเจอ2แล้วดิกกี้
ตัวเอาค่ะ
รีวิวไปแล
รีวิวไปแล้ว
ไปแล้วเรียบร้อย
้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่สาว
ไนกี้ต่อจ่ายพลอย
แบรนด์ออกกระจุย
นี่ ไนกี้ข้างหลัง นะคะสไตล์ผู้ชายพี่
ลูกค้าวันนี้นะมีงาน US มาลงนะวันนี้หนูจะรัวงานสเวตเตอร์ให้สเวตเตอร์มีแบบ
ดึง
หลายป้ายหลายแบรนด์ให้ลูกค้าเลือกเลย
อุ้ยนี่สวย
มาแล้ว
มีงานอังกฤษมาด้วยนะวันนี้
นี่
งาน UK
งาน UK
มาเวลจ้า
เนี่ยแบ
Marvel Comic
รนด์ออกดีมากเลยลูกค้าเป็นหนูอะไม่
หนูให้ซูม
ว้าว
เนี่ยเบอร์ A เบอร์นี้
ถ้าหนูเทียบต้นทุนอะอย่างเบอร์หนึ่งอะแบรนด์มันก็ออกเยอะแต่สภาพใหม่ดีมันก็ 69
แล้วพลอย
โอ้โห
69 65อุ้ย
Supreme ค่ะ
Supreme
นี่ เอ
แต่อันเนี้ยราคาครึ่งๆเลยอ่ะ
อ
ใช่
2990 แล้วแบรนด์ก็ออก ฉ่ำเหมือนกันเลย
เนี่ย Supreme แม่แบรนด์ออกฉ่ำเหมือนเกรด A ต่างกันแค่สภาพ แต่ถามว่าขายตลาดนัดจริง ๆ สภาพแค่เนี้ย แม่กำไรเน้นๆแล้ว
ตามด้วยจอแดนค่ะ
กำไรเน้นๆแล้วแม่
จอแดน
ถ้าเราไม่ได้ขายอยู่บนตลาดห้างหรือตลาดคนจับราคาจริง ๆ นะแม่นะ เบอร์ A ก็แอบยากอยู่ เบอร์ A ก็แอบยากอยู่ พี่สาวเอาเบอร์ประมาณ B ขายลงตลาดนัด 80 100แม่เอาเบอร์แค่นี้พอแล้วนะคะลูกค้าแต่ว่าสาวๆคนไหนสาวๆคนไหนเคยเปิด
อาดิดาสค่ะ
A แล้วนะแม่นะ คาดหวังให้ตัวนี้เท่า A ไม่ได้นะแม่บอกหนูบ่ได้เอา A มาลดราคานะแม่นะ ต้องใจเย็นๆเด้อ
ใจเย็นๆก่อน
เพิ่งเจอลูกค้ามาไงลูกค้าแบบว่า เคยเปิด A อะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากได้แบบ A ตัวนี้มันบ่ได้ออกเหมือนกันเด้อแม่ เป็น feel แบบ ลุ้นๆ เป็น feel แบบ 80 100ขายได้กำไรทุนประมาณ 20 กว่า